สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆของแอดหนุย วันนี้จะพาท่านมาพบกับสุดยอดตำราอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือ ยี่ปั้วนะ เป็นสุดยอดอีกเล่มหนึ่งที่นักเสี่ยงโชคจะต้องมีไว้เป็นคู่มือนะครับ สุดๆของตำราก็จะอยู่ประมาณนี้นะยี่ปั้ว ฝันเป็นจริง ลูกทุ่งคลองยาวนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ เขาไม่ได้ให้ผมสักบาทนะ ผมลงทุนเองหมดแต่ว่าเขาเป็นหลักของหนังสือนะ ที่ค่อนข้างดีอีกสำนักหนึ่งนะครับ ในยุทธจักรตัวเลข แอดนุ้ยคุยเรื่องหวยเอาเขามาเล่าสู่ฟัง วันนี้เลขหน้าปกของเขาวางอยู่ที่157นะครับ157แล้วก็6ถ้างวดนี้พังก็จะอยู่ที่157นี่แหละ <laughs> นะงวดที่ผ่านมา1285เข้าไปที่87นะครับเนี่ย8778ข้างล่าง36ไม่ติด งวดก่อนหน้าโน้นนะที่เอามารีวิวให้ชม ก็อยู่ที่16มีนานะ3708นะหวยออกไปที่63แล้วก็32ที่บอกว่าจับคู่เข้าเนี่ยแหละนะ36 63 32 23นะครับ งวดที่ผ่านมาจับคู่เข้าไหมล่ะนะ87กับ36มันมีแค่นี้เองนะไม่ติดนะ FC นะลองมาดูงวดนี้นะดูใกล้ๆนะถ้ามีนะครับนี่ถ้ามีซื้อตัวเดียวเลย7447นะถ้าเข้าจริงนะงวดนี้นะเนี่ย14 64 74แล้วก็54ทั้งหมดมีอยู่74ตัวเดียวถ้าตรงนี้แม่นนะซื้อตัวเดียวเลยนะ FC นะไม่ต้องซื้อหลายตัวเปลืองตังค์ <laughs> ถ้าเป็นโชคบนและล่าง7กับ4เท่านั้นนะครับเนี่ยดูข้างใน ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ1 2และ3วิเคราะห์บนล่างเขาจะมาแปลกๆนะพักนี้เขามีเลขของเขา หน้าปกแล้วก็มาตรงนี้เป็น1 2 3ชนกันตัวเดียวนะมั่งเนี่ย ชนกันที่1นะ1 2 3 1มาอยู่ที่1 4 1 5 1 6 1 7เนี่ยวันสงกรานต์นะ FC นะยังหลอกยังหลอนเราอยู่นะอย่าทิ้งนะ ถ้าเห็นก็ซื้อไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะว่าแอดหนุยไม่บอกนะ ตัวนี้แหละตัวหลัก ตัวอื่นค่อยว่ากัน งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะ36และ87นะ87 36นะ อยากเอามาให้ชม แต่จะใช้เวลามากหน่อยเพราะว่าตัวหนังสือเขาเยอะ งวดนี้น่าจะมองไปที่1424แล้วก็34นะครับ468นะครับ1626แล้วก็36 1838แล้วก็1828 38แต่ไม่มีเขาดึงไปแค่4กับ6นะครับ อากาศร้อนจะเปิดไวไปหน่อยนะครับนี่ อันนี้ก็ พยากรณ์นะ ดูตามนี้สเตตบนสเตตกลางๆนะ3 4 5 6นะ ปกติตัวนี้ดีนะครับ FC นะอยู่ตรงนี้หน่อย นะ3ตัวแรกนี่แหละนะ3ตัวแรก3 4 5ส่วนใหญ่จะจับวินกันนะ งวดที่ผ่านมาเข้ามาที่36นะ ส่วน87เข้ากันเองนะครับ งวดนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยากให้มองไปที่46 47 48แทงบนนะ46 47 48นะลอตเตอรี่ซื้อไว้หน่อยนะครับนี่ เลขหน้าปกของเขาอ่ะ4774อ่ะนะ เอาไว้หน่อยก็ดี อาจารย์แดงอยู่ที่2กับ7นะครับ นะ มี26 27นะ25 26 27ที่น่าดูน่ามองนะครับ ผมจะไปเฉพาะจุดที่อยากให้ดูนะ เพราะคิดว่าน่าจะมองมากที่สุดงวดนี้ ค้นคอน376เอ้ย379นะขอโทษ379นะ 36 36 1 2 3จากหน้าปกมาใส่นะจากรองในมาใส่นะเข้า36งวดนี้อยู่ตรงนี้นะ งวดนี้ เนี่ย รองในก็จะเป็น1 2 3เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ1 2 3นะเอามาใส่ ติดนะ ผมว่าติดนะ7กับ9นี่น่าจะสนใจมากที่สุด มือโปรไปที่6กับ7นะครับ FC 6กับ7อ่ะมาดู อนุวัต3 5และ6 5และ6มาแปลกๆนะ งวดนี้มาแปลกๆ ชอบตัวไหนหรือเปล่าเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า ตรงนี้ด้วยนะครับ FC ยอดฉัดนะ3 4 5 6ส่วนใหญ่3ตัว4ตัวมาตัวนะ มันเข้า2ตัวทั้งหมดที่ผ่านมาคือ3 6กับ8 7นี่3 6กับ8 7อนุวัตนะ งวดนี้อนุวัตจะเข้าหรือเปล่ามันเป็น5กับ6กับ3นะครับ ถ้าจับวินมันก็จะมี4นะ มี4ตัวเดียวนะที่จะเอามาใส่นะครับ ทีเด็ดกับ สอเพลินนะ วันนี้ทีเด็ดมา3 4 5แล้วก็เพลินมา4 5 6 3 4 5 6เป็นเลขบนและล่างนะ2ชุดนี้ เจ้านี้ เน้น4นะ ไม่รู้อะ <laughs> ถ้า4มาบนและล่างก็ขอให้โชคดีนะ FC นะ งวดที่ผ่านมามันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ3 6 3มันวิ่ง3แต่มันจับ ไม่เข้านะ มันมี6จริงแต่มันไม่มีมันไม่เอา6ใส่เนี่ย ผมก็ว่าอยู่งวดที่แล้ว มันยังไง6 7 8มันดึง6 7 8แต่มันไม่เอา2 3 4มาใส่มันมีแต่4 5 6 7ตัวนี้มันเป็นปริศนาแต่มันก็เข้าจริงนะ ตัวนี้ดึง3จริงแต่ไม่ดึงมาใส่6นะครับต้องดูดีๆนะครับ งวดนี้ดึงตรงหมดนะ3 4 5แล้วก็4 5 6ดึงตรงผมว่าเข้าตรงนะงวดนี้นะ นะนี่ 41 42 43 นะ 44 45 46 47 เขาดึงไปถึง 47 นะครับ ไม่มี 48 49 คือรูด 4 นะครับงวดนี้นะ <coughs> ผู้เฒ่าป้าแก่ก็ 5 กับ 6 นะครับ สมพร 6 กับ 7 นะครับ มาดูตัวที่อยากให้ดูนะครับนี่คือตัวที่อยากให้ดูตัวยี่ปั้ว งวดนี้ยี่ปั้วอยู่ที่ 5 6 7 นะ ตัวประกบของเขาอยู่ที่ 2 3 4 8 1 ชุดต้องมี 1 คู่ต้องมีที่ตรงนี้นะ บนและล่างนะ ผมเล็งไปที่ 45 46 47 นะครับ FC นะ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ งวดที่ผ่านมาเข้า 6336 นะครับนี่ 6336 3 กับ 6 6 กับ 3 งวดนี้จะคู่ไหนนะ ผมดึงไปทางเลข 4 นะ ที่วงไว้นี่แหละนะ อาจจะวงเล็กนิดนึงนะ เอา 3 ตัวนี้มาใส่ เชื่อว่าน่าจะติดนะครับ งวดนี้นะ ปกหลังงวดนี้อยู่ที่ 1 2 แล้วก็ 5 นะ ชอบหรือเปล่าล่ะ 1 กับ 2 1 2 แล้วก็ 5 งวดที่ผ่านมาอยู่ที่ 258 เข้า 87 นะครับ จับวินไม่เข้านะ จับคู่ไม่เข้าแต่ว่าตัววิ่งเข้า งวดนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ย ถ้าบอกชอบหน้านี้ชอบไปที่ 1 นะ แต่มันไม่มี 1 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 อ่ะ มันไม่มีนะ แต่ก็ต้องดูชอบตัวไหน โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ มีเข้ามีออกนะ มีเข้ามีหลุดนะ ไม่หมายความว่า 100% ไม่มี ทุกคนเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็หลุด เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี